อยากกินแล้วอ่ะ
ใจเย็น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  โอ้
เราแย่งกันกินนะอร่อยเนาะ อืม โอ้โห
เดี๋ยวสับรักอย่าทำตาม
ค่อยๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปแคมปิ้งนอกบ้านกันบีมเดี๋ยววันนี้ป๊าจะพาบีมไปแคมปิ้งนอกบ้านนะ
ไปเปลี่ยน
ไปกินข้าวนอกบ้านแต่ยังไม่บอกหรอกว่าที่ไหนเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ก่อนมาเราก็เอารถเข็นมาใส่ของนะครับนี่เตาแก๊สพกพา เทียบไปเทียบไป เราอาจจะเดินทางไกลหน่อยนะเข้าใจป่ะเป็นชั่วโมงอ่ะก็จะถึงอ่ะ หุย เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปต้มเลยเหรอ
ใช่ครับมีไส้กรอกด้วย
อุ้ย มีไส้กรอกด้วยมีไข่ด้วยอุ้ยสุดยอดอ่ะ บีมเขายากจะนั่งตรงรถเข็น เดี๋ยวป๊าให้แม่บีทำการมัดก่อน นี่ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะ แต่ป๊า ให้แม่บีขี่ไม่เร็วหรอกน้องกลัว เดี๋ยวเราลองเทสก่อนว่าจะลากได้ไหมเดี๋ยวให้แม่บีลองขี่ตรงนี้ก่อนใกล้ๆ <laughs> ตัวใหญ่เลยทำไมคลิปที่แล้วยังนั่งได้เลยทำไมคลิปนี้แน่นแล้ววะบี บีปรับเบอร์หนึ่งเลยมันจะได้แบบว่าช้าสุดความเร็วอ่ะ ถ้า ไปวนไปวนเทสก่อนไปวนก่อน ตรงไปก่อนดิแล้วค่อยวนกลับมา <laughs> ได้ช้าๆได้แต่อย่าเบรกอะเบรกแล้วรถเข็นเขาชนรถข้างหน้า วนดิตีวงหน่อย โอเคไหมบีมโอเคเปล่าได้ไหม ได้ ก็เลี้ยวตามอ่ะรถเข็นก็เลี้ยวตาม โอเคพร้อมแล้วไปกันเลยเราทดสอบรถแล้วว่าปลอดภัยไปเดินทาง1 ชั่วโมงไหวไหม
ไว้
ไป ช้าๆนะโชเฟอร์
ไปครับ
ไปไปไป
แคมปิ้งของเราพร้อม
ไปโหเป็นไงข้างหลังเย็นสบายไหม แคมปิ้งแคมปิ้ง ไป
ครับเราพา
ไป
ลูกน้อยพร้อมรถสัมภาระลากจูงของเรา
ไปช้าๆไปช้าๆ
ไป แคมปิ้งกันปิกนิก
บีม เป็นไงฟินไหมฟินไหม คุณดูแลอุปกรณ์แคมปิ้งให้ดีนะอย่าให้หายนะ ไม่งั้นไม่มีกินนะอดข้าวนะ ดูเชือกด้วยเชือกอ่ะ ไม่รุดไม่รุดใช้ได้ใช้ได้ ไป
ขึ้นเลยไหมขึ้นเลยไหม
ขึ้นได้ ตอนนี้เราจะออกไปหน้าหมู่บ้านขึ้นเนินด้วย <laughs> นี่ขี่ความเร็วต่ำมากครับป๋าลงมาเดินยังตามรถทันเลย
เดินยังแซงเลย
เดินยังแซงรถเลยอะ แมวน้ำอย่าทำอะไรบีมนะ
แม่ครับจอดทำไมครับ
ก็ป๋าสั่งให้แม่จอด
ถึงแล้วครับเราถึงแล้วที่แคมปิ้งของเราใช่
ถึงแล้วเหรอ โหนี่เข้าไปยังไม่ถึง10 นาทีเลย
เนี่ยชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ยหน้าหมู่บ้านเราแล้วเนี่ยเอามาขนของลงขนของลงโหเป็นไงบรรยากาศดีไหม เอาของลงมาครับเอาของลงมา
เดี๋ยวให้บีมลงก่อนแล้วเดี๋ยว
บีมลงมาก่อนบีมลงมาก่อนเดี๋ยวให้แม่ลากไปเลย บีมระวังลื่นได้นะ ลากไป
เรา
<laughs> ปิกนิก
จะไปนั่ง
เราจะไปทำกับข้าวแล้วเราอย่าให้คว่ำนะเสบียงเราไม่งั้นเราอดตายเลยนะ บีมมานั่งไว้ก่อนเดี๋ยวมันปิว นั่งทับไว้ก่อนนะโอเคมาแม่บีเราเริ่มทำกับข้าวกันเลย
โอเคครับ
จุดไฟก่อนเทสก่อนว่าไฟติดเปล่า โอ้ไฟติดต้องหาอะไรบัง เฮ้ยสู้ลมอยู่สู้ลมอยู่ใส่น้ำใส่น้ำ
ได้
ได้หิวแล้วหิวแล้วเร็ว
น้ำครับ
ใส่น้ำมาใส่น้ำ อย่าให้คว่ำนะคว่ำไปนี่โดนบีมเลยนะ โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใส่ไส้กรอกไปเลยใส่
เยอะไหม
ถ้ามีหนูตรงนี้แกถ้ามันหกมันจะ
ไส้กรอกไปเลย
ใส่หมดเลยไหม
โดน
บีมต้องถามบีมใส่หมดเลยมั้ยไส้กรอกกับบีมครึ่งหนึ่งก็พอมั้งเดี๋ยวกินไม่หมด อุ้ยเดี๋ยวไปหาอะไรมาบังลมก่อน ลมแรงมากเลยอะอุ้ยหมู่บ้านเราแจ๋วเนอะ
ใช่
โอ้ดูดิบรรยากาศสุดยอดอะ
เนี่ยต้นไม้ร่มรื่นแล้วก็มีริมน้ำด้วย
<laughs> ต้นไม้
ปิกนิกปิกนิก
พอแล้วพอแล้ว อุ้ยแม่บีได้ที่บังลมแล้วอ่ะแม่บีเอาที่ใส่เตาแก๊สมากลาง โอ้รอเดือดก่อนรอเดือดก่อนเมื่อไรจะเดือดเนี่ยหิวแล้ว
บีมหิวยังครับ
น้ำเดือดแล้วใส่เลยใส่เลยใส่บะหมี่เลย
แกะบะหมี่ใส่นะครับ
อย่าเอาเครื่องปรุงลงไปนะ
ไข่อ่ะ
นี่ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะเนี่ย
ใช่บีมชอบ
big pack big pack ห่อใหญ่ อุ้ยเร็ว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 น้ำเดือดแล้ว ว้าวสุดยอดไปเลยอะทุกคนแคมปิ้งของจริง
หอม นี่เราซ้อมก่อนนะครับ
เด็กอยากกินเด็กอยากกิน
ซ้อมเดี๋ยวเราจะไปเที่ยว
ฮะ ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
กางเต็นท์ตั้งแคมป์ครับ
อันนี้ซ้อมก่อนใกล้ๆบ้าน อุ้ยไฟเราแรงมากเลยอะแม่บี
เดือดปุดๆเลยครับ
อุ้ยตอนนี้ใส่เครื่องปรุงแล้วใส่เครื่องปรุงแล้ว โอ้ยระวังระวังนะอันนี้สำคัญนะห้ามให้หกเลยนะ อุ้ย
อยากกินแล้วอ่ะ
ใจเย็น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  โอ้
น่ากินมากเลย
สุดยอดอ่ะ
ตอกไข่
นี่สมมุติว่าเป็นโต๊ะกินข้าวของเรานะครับแม่บียกออกมาได้ ร้อนนะครับ
ร้อนนะครับลูก
อ้าวกินเลยกินเลย
นู่นตะเกียบหนูอยู่นู่น
นี่ตะเกียบคุณนี่ไงตะเกียบคุณเป่าก้อนเป่าก้อนกินเลยคุณบีม อุ้ยอุ้ยดูหน้าแม่แม่อยู่ เอ้ยระวังไข่ระวังไข่ระวังไข่
ระวังไข่แตก แต่ไข่เป็นยางมะตูมมากเลย
ระวังไข่ ใช่ใช่มาตูมมาตูม
นี่
อุ้ยอุ้ยร้อนนะร้อนนะ ระวังหม้อคว่ำเลยนะ โอ้โหลมแรงลมแรง ลมแรง รีบกินก่อนเดี๋ยวฝนตก อร่อยนิดอร่อยนิด
อืม
โอ
ตะกล้องถือยังครับ
้ ไม่หิวไม่หิว กินกันเลยกินกันเลย
โอ้
โอ้ยเส้นยืดเส้นยืด โอ้โหระวังสำลัก โอ้บีมกินแต่ไส้กรอกอ่ะโอ้โห อร่อยอร่อยอร่อยไหมบีม อร่อยกว่ากินข้าวที่บ้านไหม <laughs> เป็นไงแม่บีความรู้สึก
ดีได้บรรยากาศ
ดี <laughs> ได้บรรยากาศ
อร่อยดีสนุกดี
อุ้ย ยังไงยังไงเอาเจาะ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 
โอ้โหต้องเจาะไข่ให้แบบ เส้นแบบว่าคลุกกับไข่แดง
เป่าด้วยนะ โอ้ยแม่บีอยากกินไข่
ไหนลองชิมสิ
ชิมสิชิมสิ
ไข่จิ้ม
ไข่จิ้มเขาต้องจิ้มด้วย
อืม อื
เป็นไงรสชาติได้ไหม
ม หวานหวานมันมัน
<laughs>
เราแย่งกันกินนะอร่อยเนาะ อืม โอ้โห
เดี๋ยวสำลักอย่าทำตาม
ค่อยๆอื
อุ้ยอร่อยอ่ะ
ม ได้เลยได้เลย
ไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อยเอามาไส้กรอกหายไปไหนหมดอ่ะ
<laughs> แม่กับบีมกินหมด
นะ
อืม
ตอนนี้เราก็กินข้าวกันอิ่มแล้วใกล้จะมืดแล้วด้วยเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันไปเก็บของ เดี๋ยวครั้งหน้าเราต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้นะแม่บี
ใช่ครับ
เก็บก่อนครับเก็บอุปกรณ์ก่อนครับอุปกรณ์ในการแคมปิ้งเรา นะครับลากไปลากไป
ไปแล้วนะ
ไปเลย
ทิ้งปลาไว้ดิ
<laughs> ไปด้วย <laughs> ตอนนี้เราถึงบ้านโดยสวัสดิภาพครับเอารถเข้าได้โชเฟอร์เดี๋ยวเราจะไปปิกนิกกันใหม่ โอ้ <laughs> มีพ่วงข้างหลังด้วย <laughs> เท่อะเท่ โอเคก็สนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย